มีวัตถุมงคลบูชาในรถดีไหมลุงตี่ก็จะบอกว่าแล้วแต่ความเชื่อรถคันนี้มี พระองค์เล็กๆติดอยู่เหนือศีรษะตรงนี้แล้วก็มีพวงมาลัยห้อยเพื่อบูชาแม่ยานางรถแต่บางคน อยากจะ มีวัตถุมงคลเป็นพระพุทธรูปเลยได้ไหม อย่างเช่นบางคนก็จะมีพระพุทธรูปตั้งอยู่ที่หน้ารถแบบนี้ คำถามก็คือว่า ควรจะตั้งพระพุทธรูปหันหน้าออก หรือหันหน้าเข้าหารถ ลุงตี่ก็บอกอีกว่า ยังไงก็ได้การตั้งพระพุทธรูปหันหน้าออกก็เป็นการมองเห็นภาพทางเดียวกับที่เรากำลังขับแล้วจะบอกว่า ขอให้องค์พระคุ้มครองเราถ้าเกิดจะมีพยันตรายเข้ามาหาข้างหน้าเรา ท่านจะคุ้มครองเราส่วนบางคนก็จะนิยมหันพระพุทธรูป กลับมายังข้างในรถ ก็ไม่ได้เป็นการผิดแต่อย่างไร เพราะว่าการหันพระพุทธรูปเข้ามาในรถเพื่อเป็นการเตือนสติ ให้เรานึกถึงคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์จะทำให้เราขับรถด้วยความไม่ประมาทแต่ลุงตี่มีข้อคิดนะครับพระพุทธรูปก็ดีวัตถุมงคลต่างๆก็ดีควรจะมีขนาดที่เหมาะสมถ้าพระพุทธรูปองค์ใหญ่เกินไปอาจจะบังหน้ารถเสียจนเราไม่เห็นทัศนียภาพหรือบางคนจะมีเป็นสร้อยที่ห้อยลงมาก็ควรจะเส้นไม่ยาวมากนักเพราะว่าการที่มีสร้อยที่ยาวมากนักนั้น จะแกว่งไปแกว่งมาแล้วทำให้เกิดหันเหจุดสนใจระหว่างเราขับรถได้สิ่งที่สำคัญที่สุดคำนึงถึงความปลอดภัยเป็นหลักก่อน แล้วเราจะขับรถด้วยความสุขและปลอดภัยครับ